และอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่หนิงอยากจะแนะนำสุดๆ ใช้ควบคู่กันไปเลยนะคะ น้ำยาบ้วนปากใหม่ล่าสุดตัวนี้เลยค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าน้ำยาบ้วนปากอาจจะไม่จำเป็น หรือว่าน้ำยาบ้วนปากเนี่ยจะเอาไว้ใช้แค่ในเรื่องการลดกลิ่นปากใช่ไหมคะ แต่ขวดนี้นะคะ Wonder Smile Bamboo Mouthwash นะคะ จะช่วยดูแลช่องปากแบบครบเครื่องและบอกเลยค่ะ ว่ามันแตกต่างจากน้ำยาบ้วนปากแบบทั่วๆไป ขวดนี้นะคะเขามีนวัตกรรมจากไต้หวันด้วย ที่ช่วยในเรื่องการขจัดคราบโปรตีนนะคะ สิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และสามารถทำความสะอาดถึงซอกฟันให้ความรู้สึกสะอาด แล้วก็สดชื่นยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ดูคราบโปรตีนที่หลุดออกมานะคะ คราบพวกนี้นะคะ คือสิ่งสกปรกที่เกิดจากน้ำลาย เศษอาหารและก็แบคทีเรีย ถ้าปล่อยเอาไว้นานๆนะคะ จะกลายเป็นต้นเหตุของกลิ่นปาก แค่บ้วนด้วยขวดนี้นะคะ จะช่วยลดในเรื่องของคราบพลัก แล้วก็สิ่งสกปรกเหล่านี้ออกจากช่องปากของเราได้หมดค่ะ และที่หนิงชอบมากๆนะคะ ขวดเนี้ยไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้าอยากดูแลช่องปากให้สะอาดล้ำลึกและครบถ้วนหนิงแนะนำให้ใช้ทั้งเซตสองตัวนี้เลยค่ะ ใช้แล้วไม่แสบไม่ระคายเคืองเหมาะสำหรับช่องปากของทุกคนในครอบครัวค่ะ รวมถึงคนที่จัดฟันหรือว่าใส่ฟันปลอมด้วยค่ะ เด็กๆก็ใช้ได้นะคะ